ตั้งแต่ทำออนไลน์มา ช่วงแรก ๆ เลย ตอนที่เพิ่งโดดเข้ามาในธุรกิจใหม่ ๆ เนี่ย เครียดไหมอาจารย์
ไม่เครียดเลย โอ้สนุกมาก ถ้าช่วงเอาช่วงที่โดดเข้ามาเลยนะ
อะฮะ
เพราะว่ามันขายดี
ครับผม
ช่วงแรกๆนี่คือย้อนกลับไปกี่ปีแล้ววะเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดปีละใช่ป่ะตั้งแต่ผมเรียนจบอายุ
ครับผม
ยี่สิบสองอ่ะ ก็ตอนที่อินเทอร์เน็ตทูเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยหนึ่งเมกมาใหม่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อะฮะ
เออ นั่นแหละก็คือตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง เลย มัน มันไม่เครียดเพราะมันไม่มีคนทำ พอมันไม่มีคนทำ
ๆครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งที่ไม่เครียดเพราะมันไม่มีคนเปรียบเทียบด้วยแหละ เออมันไม่มีคนเปรียบเทียบ
อือฮึ
ลองคิดว่าสมัยก่อน eBay ก็เพิ่งเริ่ม ขายของออนไลน์ก็เพิ่งเริ่ม
อือฮึ
ทุกอย่างก็ไม่มีกลุ่ม มีแต่เว็บบอร์ดใช่ปะ
ครับผม
เราก็เข้าไปอยู่ในเว็บบอร์ด ในเว็บบอร์ดก็มีแต่คนที่แบบไม่รู้เรื่องคุยกับคนไม่รู้เรื่องอ่ะ เออ แบบมันขั้นตอนมันมันงงไปหมดถูกถูกไหมฉะนั้นเนี่ยมันมีแต่คนช่วยกัน
ครับผม
เออ มันต้องแบบมันต้องช่วยกันอ่ะ สมัยก่อนตอนที่ผมเรียนจบมา
ครับ
ผมยังถือ พี ซี ที อยู่เลยอ่ะ ยุคนั้นเพจเจอร์กำลังจะเจ๊งอ่ะ ผมจำได้ หรือหรือเจ๊งไปแล้ววะ
<chuckles> อะฮะ ๆ
อาจจะเจ๊งไปแป๊บหนึ่งละ แต่ผมถือพี
ครับผม
ซี ที อ่ะ ซึ่งผมกำลังจะพูดว่ายุคนั้นน่ะ แบบมันมันเป็นอะไรที่มันใหม่มากมั้ง มันใหม่จนกระทั่งทุกคนก็เลยมาช่วยกัน
อือฮึ
เหมือนช่วงนี้ที่ผมเล่าให้คิวฟังว่าผมเล่นแล็กอยู่อ่ะ คือ Ragnarok ใน
ครับผม
สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย กับแล็กต้องเรียกว่า Ragnarok ยี่สิบ ปีที่แล้ว กับ Ragnarok ในปัจจุบันนี่ต่างกันมากเลยนะ
อ้าวทำไมอะ?
Ragnarok ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่มีแชท
อือฮึ
ยุคนั้นมันไม่มีแชท
ครับ
คือมันมีแชทแค่ บี บี นั่นคือนั่นคือใหม่สุดละของยุคนั้นนะ คือพอมันไม่มีแชทเนี่ย
ครับ
คนเข้าแล็กไปเพื่อไปเพื่อคุยกัน ไปเพื่อตั้งตั้งอะไรคุยกันนั่งริมแม่น้ำโมล็อกนั่งคุยกัน
ใช่
วันๆเก็บเลเวลอยู่ชั่วโมงนึงคุยกันสิบชั่วโมง
อือฮึ
เป็นเรื่องปกติเลย
ครับ
คือแบบ Ragnarok เป็นเหมือน เอ็ม เอส เอ็น สมัยก่อนนะอ่าแต่เป็นแบบเป็น
อา
emo แบบน่ารักน่ารักเลย แต่สมัยนี้ไม่ใช่
ครับ
สมัยนี้แม่งยุคเร่งรีบ
อืม
ทุกคนเข้าเกมไปปุ๊บนะ จะเก็บแต่เลเวล ไม่รู้เป็นอะไรจะวิ่งเก็บเลเวลอย่างเดียว เก็บเลเวลเก็บเลเวล
เออ
เก็บเลเวล
มันขาดความสุนทรีย์ <chuckles>
เออ มันขาดความสุนทรี มันก็คงเป็นเหมือนขายของออนไลน์ยุคนี้ เวลาเราขายของออนไลน์อ่ะ Facebook มันก็จะ feed แต่เรื่องแบบคนที่ขายของออนไลน์เหมือนกันมา มาให้เราเห็นเนาะ
อา
แล้วมันก็แบบ ก็เหมือนกับเราเจอคนที่ไม่รู้จักมาขิงเราอ่ะ
อา
ขิงก็คือมาโม้ใส่เราอ่ะ
ตัวตัวหน่อยเออๆๆ
เออ เออเราผมผมเรียกว่าขิงนะ ก็คือมาขิงอ่ะ
เออ
มึงจะขิงกูอะไรมากมาย คือขิงจังเลย
อา
คือเราก็จะเจอพวกแบบมือใหม่พึ่งรวยอ่ะ เออ พวกนี้จะขิงเก่ง จะขิงจังเลย
ครับ <laughs> โอ๊ยแต่ละดอก
จะโชว์จังเลย คือพวกมือเก๋าเนี่ยมัน
ครับผม
มือเก๋าเนี่ยมันกลัวสรรพากรใช่ป่ะมันก็ไม่ขิง
ครับ
มันก็ไม่ขิงหรอก มันแก่แล้ว มันกลัวโดนลักพาตัว แต่พวกมือใหม่เนี่ย
ครับผม <chuckles>
ก็เพิ่งเพิ่งมีอ่ะ แล้วก็อยากให้โลกรู้ว่าเอ้ยฉันมีแล้ว
อืมๆอืม
เพราะว่าผมเข้าใจนะ เขาต้องการความยอมรับ การยอมรับมันมีสองอย่าง มันมีสิ่งที่ตัวเองยอมรับตัวเองกับสิ่งที่คนอื่นยอมรับตัวเอง การที่เราจะยอมรับตัวเองได้
ครับผม
มันต้องเกิดจากคนอื่นยอมรับตัวเองก่อน คือพอเราเห็นคนอื่นยอมรับเรามากๆอ่ะ
อือฮึ
คือกฎกฎแห่งแรงดึงดูดมันจะเริ่มทำงานว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเราเก่ง
ครับ
จากที่เราไม่เคยเชื่อว่าเราเก่ง เราจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือขิงลง
ครับ
Facebook
อ่า
ว่าเฮ้ยตัวเก่งอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมกระเป๋าใบละหลายๆแสนถึงขายออกทำไมเอ่อรถคันละหลายๆล้านถึงขายออกคือทุกอย่างมันมีมันมีเหตุผลใช่ป่ะมันมีเหตุผล
อ่า มันมีพื้นที่ให้ขิงกันง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน
พอมันขิงแล้วมันได้ผลไงพอมันได้ผลปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆฉันเป็นคนเก่งเออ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 แล้วแล้วชีวิตมันก็เลยเริ่มยอมรับตัวเองมากขึ้น
อืมอืม อืม วันก่อนผมฟังความสุขโดยสังเขปของพี่นิ้วกลม เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเสพติดยอดไลค์ เพราะว่ายอดไลค์อ่ะเป็นเหมือนเขาเรียกว่ากิ๊ก success กิ๊ก success คือความ success แบบกิ๊กกิ๊กกิ๊กคือเป็นแบบเป็นสล็อตเล็กๆอ่ะกิ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คือพอเห็นยอดไลค์เพิ่มทีละไลค์ทีละไลค์แล้วเราจะเสพติดความสุขอันนั้น
เออ
เราก็เลยแบบอ่าหนึ่งฉันอยากได้รับการยอมรับ แล้วฉันโยน
เออ
โยนความสำเร็จนั้นลงไปในเฟซ แล้วฉันได้รับการยอมรับที่โดพามีนมันหลั่งอะไรเงี้ย แล้วฉันเสพติดโดพามีนอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่เพิ่งกระโดดเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับเพิ่งลองเล่นของใหม่ๆอ่ะมันจะมีอาการแบบเสพติดของอ่ะเอออะไรประมาณนั้น
อืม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 
นี่เป็นช่วงแรก ช่วงแรกก็หวือหวาฟู่ฟ้าอย่างที่อาจารย์เคยทำ